ต้นสังกัดเจนนี่ออกแถลงด่วนปมพ่นควันใส่ช่างแต่งหน้า จากประเด็นที่นักร้องซุปตาร์สาวเจนนี่ blackpink ปล่อยคลิป vlog ลงใน YouTube Channel เจนนี่ Ruby Jane Official ซึ่งเป็นคลิปตอนที่เธอกำลังเดินทางไปประเทศอิตาลี ซึ่งบางช่วงบางตอนถูกจับภาพได้ในขณะที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าพ่นควันต่อหน้าช่างแต่งหน้า และช่างทำผมในพื้นที่ปิด ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกแชร์ว่อน คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่น ล่าสุดมีรายงานจาก OA Entertainment ต้นสังกัดของเจนนี่ โดยออกแถลงขอโทษอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สวัสดี นี่คือ OA Entertainment เราขอโทษจากใจจริง ต่อทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับการกระทำของเจนนี่ ในเนื้อหาที่เผยแพร่ออกไป เจนนี่รับทราบและเสียใจอย่างสุดซึ้งในความผิดพลาดของเธอ เจนนี่ได้ขอโทษเป็นการส่วนตัวต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนในสถานที่ที่อาจได้รับผลกระทบ เราขออภัยต่อแฟนๆ ที่ทำให้ผิดหวังจากเหตุการณ์นี้ เราจะป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ขอบคุณ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ